สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายการ Nitivajra Talk รายการที่รวบรวมสาระความรู้ดีๆทางกฎหมายที่เกี่ยวกับสำนักงานอัยการสูงสุด ผมนายชยกิจเจตสิกทัศน์อัยการประจำกองสำนักงานวิจัยกฎหมายอาญาและพัฒนากระบวนการยุติธรรมสถาบันนิติวัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ และในวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านธีรัตน์ ลิมปยารยะอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดหรือพี่แชมป์ สวัสดีครับพี่แชมป์
สวัสดีครับ
พี่แชมป์ครับตอนนี้พี่แชมป์ประจำอยู่ที่ไหนครับ
ปัจจุบันผมประจำอยู่ที่สำนักงานการสอบสวนนะครับสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายการสอบสวนห้า
สำนักงานการสอบสวนเออมันอยู่ตรงไหนล่ะครับพี่
อยู่ที่สำนักงานอัยการสูงสุดอาคารบรมราชชนนีครับ
ครับ อยากให้พี่แชมป์ช่วยเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมครับว่าหน้าอำนาจหน้าที่ของสำนักงานการสอบสวนเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆแล้วสำนักงานการสอบสวนนะฮะมีอำนาจหน้าที่อยู่หลายหลายประการนะครับหน้าที่หลักเลยก็คือว่าในเรื่องของการสอบสวนนอกราชอาณาจักรนะครับซึ่งจริงๆแล้วตามกฎหมายนะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา ยี่สิบ นะครับก็เป็นหน้าที่เป็นอำนาจของท่านอัยการสูงสุดที่เป็นพนักงานสอบสวนในกรณีที่เป็นคดีนอกราชอาณาจักร
ครับ
นะครับคดีนอกราชอาณาจักรก็คือพอทราบใช่ไหมฮะ
ครับ
ว่าเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นนอกราชอาณาจักรนะครับถ้าเกิดเป็นในคดีลักษณะนั้นเนี่ยทางสำนักงานการสอบสวนเองก็จะเป็นคนที่จะพิจารณา
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านสั่งให้ พนักงานอัยการสำนักงานการสอบสวนเนี่ยเข้าไปร่วมสอบสวนในคดีต่างๆเนี่ยเราก็จะเข้าไปร่วมสอบสวนในคดีนอกราชอาณาจักรซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีค่อนข้างจำนวนมากนะครับเช่นพวกคดีสแกมคดี
ครับ ครับ
call center
อ่า
นะครับหรือคดีลักลอบค้าสัตว์ป่าทั้งหลายแหล่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของคดีนอกราชนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีภารกิจอื่นๆที่สำคัญนะครับเช่นในเรื่องของการสอบสวนร่วมการสอบสวนเยาวชนนะครับไม่ว่าเยาวชนจะเป็นพยานเป็นผู้เสียหายหรือว่าเป็นผู้ต้องหานะครับเข้าใจว่าน้องกิตก็น่าจะเคยเหมือนกันนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับเคยเคยครับ
อีกกรณีหนึ่งก็คือในเรื่องของ เข้าไปร่วมชันสูตรพลิกศพ
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นภารกิจหลักที่ทางสำนักงานการสอบสวนเนี่ยรับผิดชอบอยู่นะครับนอกจากนั้นนี่ก็ยังมีในเรื่องของการเข้าไปร่วมสอบกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ครับ
ตามตัวกฎหมายของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับอันนี้ก็จะเป็นภารกิจที่สำนักงานการสอบสวนดูแลอยู่
อืม ครับ
นะฮะ
เมื่อกี้พี่แชมป์พูดถึงพรบอุ้มหายเนาะ
ครับ
พรบอุ้มหายพอดีอยากให้พี่แชมป์เล่าให้ฟังได้ไหมครับเพราะว่าผมเชื่อว่าอัยการหลายๆท่านที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ยไม่ว่าจะทั้งในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดเนี่ยก็ ต้องรู้จักกับพรบอุ้มหายอยู่แล้วแต่ว่าน่าจะมีน้อยคนครับที่ได้เคยทำสำนวนเกี่ยวกับพรบอุ้มหายจริงๆอยากให้พี่แชมป์ช่วยรบกวน เล่าว่าเมื่อได้รับสำนวนในตอนแรกแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงครับพี่
ก่อนที่เราจะไปถึงในเรื่องของการรับสำนวนนะฮะเราต้องรู้จักตัวพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะตัวพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยเขาบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
นะครับ พระราชบัญญัตินี้ทำอะไร นะครับเราต้องเข้าใจมันก่อนนะฮะพระราชบัญญัตินี้เนี่ยให้ สำนักงานอัยการสูงสุดนะฮะเข้าไปมีบทบาทหน้าที่ที่สำคัญนะครับในการตรวจสอบอำนาจการควบคุมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อถ่วงดุล
ครับ
นะครับถ่วงดุลการกระทำหน้าการกระทำหน้าที่นะครับแล้วก็เพื่อ ดูแลสิทธิมนุษยชนของบุคคลที่ถูกควบคุมตัว
อ่าครับ
นะครับ ลำดับถัดมาเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาก่อนนะครับว่าพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยมันมีหน้าที่อะไรบ้าง
ครับ
นะครับ เราสามารถแบ่งได้เป็นสองส่วนหลักๆหนึ่งเลยเนี่ยในเรื่องของการ
ครับ
ในเรื่องของการป้องกันและปราบปราม นะครับสองก็คือในเรื่องของการสอบสวน
ครับ
นะครับ ในเรื่องทั้งสองเรื่องเนี่ยเราก็จะมีระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดว่าด้วยการดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทรมานและกระทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มันยาวหน่อยนะครับซึ่งเขาจะกำหนดเอาไว้นะครับว่าสำนักงานสอบสวนเนี่ยเกี่ยวข้องอย่างไร
ครับ
นะครับสำนักงานสอบสวนเนี่ยเกี่ยวข้องในลำดับแรกเลยนะฮะศูนย์ป้องกันและปราบปรามการทรมานและกระทำให้บุคคลสูญหายนะครับ
ครับ
ในกรุงเทพเนี่ยจะอยู่ที่สำนักงานการสอบสวน
ครับ
นะครับโดยที่ผู้อำนวยการศูนย์เนี่ยคืออธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวน
ครับ
นะครับเลขานุการศูนย์ก็คืออัยการพิเศษฝ่ายการสอบสวน
ครับ
นะครับแล้วก็ กฎหมายฉบับนี้มันก็จะมีความพิเศษอีกอย่างก็คือมีพนักงานสอบสวนฝ่ายอัยการ
อืมครับ
นะครับซึ่งพนักงานสอบสวนฝ่ายอัยการน่ะก็คือพนักงานอัยการในสำนักงานการสอบสวนนั่นเอง
อ่าครับ
นะครับอันนี้เราพูดถึงศูนย์ในในส่วนกลางนะในในกรุงเทพมหานครนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยก็จะไปอยู่กับสำนักงานสำนักงานอัยการจังหวัดตามพื้นที่ต่างๆอย่างน้องกิตตอนนั้นเข้ามาจากกำแพงเพชรใช่ไหมฮะตอนนั้นสมัยนั้นยังมีมีมีพรบฉบับนี้ยังครับ
ครับ อ่าครับ กำแพงเพชรครับพี่ มีแล้วครับก็ก็ศูนย์เขาก็จะอยู่ที่สำนักงานอัยการจังหวัดกำแพงเพชรครับ
มีแล้วนะฮะ อ๋อครับแล้วได้เคยทำหน้าที่ตรงนี้บ้างไหมฮะ
เคยครับแต่ว่าก็ยังไม่เคยได้ ว่าสำนวนถ้าได้รับสำนวนมาจริงๆ
อ๋อ
อันเนี้ยยังไม่เคยครับ
จะต้องทำอย่างไรใช่ไหมครับโอเคทีนี้เราก็รู้จักตัวพระราชบัญญัติฉบับนี้กันแล้ว
ใช่ครับ ครับ
นะครับเราก็ต้องมานั่งพิจารณาก่อนแล้วครับว่าได้รับสำนวนเนี่ยเราต้องทำอย่างไรใช่ไหมฮะ
ครับ
สำนวนจริงๆมันต้องต้องพิจารณาก่อนนะว่ามันเป็นสำนวนประเภทไหน
ครับ
สำนวนเข้ามาตรงไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ
อืม
ลำดับแรกเลยเนี่ยเมื่อเรามีศูนย์อย่างถ้าเป็นกรุงเทพก็คือศูนย์ป้องกันและปราบปรามการทรมานและกระทำให้บุคคลสูญหายกรุงเทพมหานครซึ่งอยู่ที่สำนักงานการสอบสวนนะฮะ
ครับ
เมื่อเรามีศูนย์แล้วเนี่ยตัวศูนย์เองก็จะมีพนักงานอัยการเวร
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ธุรการที่เป็นเวร
ครับ
นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยหน้าที่ของเราเลยเนี่ยลำดับแรกเลยหน้าที่หลักก็คือตรวจสอบการควบคุมตัว
ครับ
นะครับมันจะมีสำนวนประเภทที่หนึ่งก็คือสำนวนที่ตรวจสอบการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อา ครับ
ครับพอนึกออกใช่ไหมเคยทำใช่ไหมฮะ
นึกออกครับเคยทำครับอันนี้
อ่าทีนี้เนี่ยพอมันเป็นนั้นอ่าเป็นสำนวนการตรวจสอบการควบคุมตัวเนี่ยอันนี้เป็นสำนวนที่ถือว่าเบื้องต้นละ
ครับ
สำนวนเข้ามาหาเราปุ๊บเนี่ยมันเป็นหน้าที่หลักเลยพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราต้องดูก่อนนะครับว่า
ครับ
ระเบียบคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายว่าด้วยการบันทึกภาพและเสียงในขณะจับกุมและควบคุมการแจ้งการควบคุมตัวและบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับผู้ถูกควบคุมตัวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตัวระเบียบฉบับนี้ฮะมันก็จะกำหนดเอาไว้ว่าเราจะต้องพิจารณาอะไรบ้าง
ครับ
นะครับ โดยสรุปเนี่ย เมื่อเรารับสำนวนมาเนี่ยมันจะเข้ามาในระบบใช่ไหมครับในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็จะตรวจสอบดูนะครับว่าคดีแรกเนี่ย
ครับ
ใครใครถูกควบคุม
ครับ
พฤติการการกระทำความผิดเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็มีหมายจับหรือเปล่าหรือว่าจับโดยไม่มีหมายหรือว่าราษฎรเป็นคนจับกุม
ครับ ครับ อา ครับ
ใช่ไหมครับแล้วเราก็ต้องดูรูปภาพเนาะ
ครับ
รูปภาพมันก็จะมีสี่มุม
ครับ
นะครับ รูปภาพนี่สำคัญเพราะว่ามันเป็นอันแรกเลยที่เราจะรู้จักเขา
ครับ
นะฮะรูปภาพเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนนะครับว่า มีบาดแผลหรือเปล่าหรือมีสิ่งผิดปกติไหม
ครับ ครับ
นะครับอันนี้แนะนำว่าต้องคลิกเข้าไปดูนะเพราะบางทีเนี่ย
ครับ
มันจะมีเจ็บเล็กเจ็บน้อยซึ่งเราไม่รู้
อา ครับ
ซึ่งอันนี้แหละเริ่มเป็น question แล้วว่าถ้าเกิดสมมุติมีบาดแผลหรือมีสิ่งผิดปกติเนี่ยเราต้องทำอย่างไร
ครับ ครับ
นะครับ สิ่งที่ปกติที่ทำเลยเนี่ยก็จะติดต่อพนักงานสอบสวน
ครับ
นะครับว่าแผลมันเกิดจากอะไรนะครับบางครั้งเนี่ยเป็นการจับกุมโดยราษฎรมันก็อาจจะมีล้มหกล้มมีอะไรบ้างนะครับหรือวิ่งหนีหรืออะไรเงี้ยครับมันก็จะมีมีเหตุการณ์บ้างที่มันทำให้เขามีบาดแผลซึ่งตรงนี้ก็ต้องอธิบายได้
อืม ครับ อืมครับ ครับ ครับ ครับ
จุดหนึ่งที่จะอธิบายได้หรือไม่ได้เนี่ยฮะมันจะต้องมีคลิป
ครับ
ครับมีคลิปในการควบคุมตัว
ครับ
ครับน้องกิตเคยเคยใช่ไหมฮะ
ซึ่งกฎหมายบังคับให้ต้องบันทึกวิดีโอการจับกุมตั้งแต่ต้นจนถึง
ถูกต้องครับคือ
ส่งตัวมา
คือเราเจ้าหน้าที่รัฐของของในการจับกุมทุกครั้งเนี่ย
ครับ
จะต้องมีคลิป
ครับ
ในการที่เข้าไปควบคุมตัว
ครับ
นะครับแต่ว่าคลิปเนี่ย โดยไอ้ระเบียบคณะกรรมการเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไม่จำเป็นที่จะต้องส่งมาให้เราดู
อ๋อ
แต่เขามีความเขามีหน้าที่ที่จะต้องเก็บคลิปนั้นเอาไว้
ครับ
ภายใต้กำหนดระยะเวลาที่ระเบียบกำหนด
ครับ
นะครับยกตัวอย่างง่ายๆคือถ้าไม่มีเหตุเกิดขึ้นมันก็จะมีระยะเวลาหนึ่งที่เขาสามารถ ล้างได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีเหตุเกิดขึ้นเขาจะต้องเก็บเอาไว้
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับพูดง่ายๆคือต้องเก็บไว้ถ้ามีเหตุก็อาจจะต้องเก็บไว้ภายในกำหนดอายุความ
ครับเพื่อให้เราสามารถเรียกดูได้ถ้าถ้าเกิดมีการสงสัยถูกไหมครับ
นะครับ ถูกต้องฮะ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสำนวนลักษณะแรก
ครับ
แต่ถ้าเป็นสำนวนที่เริ่มมีปัญหาแล้ว
ครับ
เช่นสมมุติน้องกิตนั่งเวรอยู่
ครับ
มีคนเดินเข้ามาหา
อาครับ
มีคนเดินเข้ามา
ครับ
ขอแจ้งเหตุ นะครับสำนวนแจ้งเหตุแล้วนะแจ้งเหตุว่าพบเห็นหรือว่าทราบเหตุนะครับอาจจะเป็นกรณีคนเดินเข้ามาหาหรือน้องกิตในฐานะอัยการเวรเนี่ยทราบเองทราบเองหมายถึงว่าดูรูปแล้วเห็นว่ามีบาดแผล
อาครับ ครับ ครับ ครับ
ทราบเองนะ เห็นเหตุละนะครับหรือเป็นกรณีที่อาจจะมีหน่วยงานข้างนอกนะฮะหน่วยงานข้างนอกเช่นมูลนิธิต่างๆนะครับหรืออาจจะเป็นกรมคุ้มครองสิทธิ์หรืออาจจะเป็นราชทัณฑ์เป็นต้นนะครับ
ครับ ครับ
แจ้งเข้ามาเป็นหนังสือทางอีเมลก็ได้แล้วแต่กรณีนะครับ
ครับ
ว่ามันมีเหตุที่มีการกระทำทรมานเกิดขึ้น
อืม
อ่าอันนี้ก็จะเริ่มเป็นสำนวนละ สำนวนอีกลักษณะหนึ่งละ
ครับ
นะครับทีนี้เราจะทำอย่างไร
ใช่ครับ
นะครับกับมีอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นสำนวนที่เขาไม่ได้เดินเข้ามาแจ้งเหตุธรรมดาละฮะเขาเดินเข้ามาร้องทุกข์หรือกล่าวโทษ
อืม
ไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ
อ่าอันนั้นแจ้งเหตุ
ครับ
เหมือนเป็น bystander เหมือนเป็นคนเห็นปกติแล้วก็เข้ามาเห็นบอกว่าแจ้งเหตุ
ครับ มาแจ้งว่าเกิดเหตุการณ์มีการซ้อมทรมานอุ้มหายเกิดขึ้น
อ่า ใช่บางทีเป็นลักษณะแจ้งเหตุที่ เขาเห็นข่าว
ครับ
ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยนะแต่เขาแจ้งเข้ามานะเป็นมูลนิธิอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับ
อ๋อ ก็จะมีแบบนี้ ครับ
กับอีกกรณีหนึ่งก็คืออย่างที่บอกไปก็คือเป็นเรื่องของการเข้ามาร้องทุกข์กล่าวโทษ
ครับ
ซึ่งวิธีการพิจารณาสำนวนก็จะแตกต่างกันไปนิดนึง
ครับ
นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้ามีการรับแจ้งเหตุน้องกิตในฐานะอัยการเวรวันนั้นรับแจ้งเหตุ
ครับ ครับ
นะครับก็เราจะทำอย่างไรนะฮะโดยปกติแล้วเนี่ยในเวรแต่ละวันเนี่ยถ้าเป็นกรุงเทพมหานครเนาะก็จะมีพนักงานอัยการสำนักงานการสอบสวนนะเป็นเวรอยู่ด้วยนะครับ
อืม
ก็อาจจะเบื้องต้นเลยเนี่ยไม่รู้ทำไงก็เรียกเขามาช่วยดู
อาครับ
นะฮะเรียกเขามาช่วยดูว่าจะต้องทำอย่างไรนะฮะแต่ถ้าสมมุติว่า
ครับ ครับ
เฉพาะหน้ามากๆเนี่ยก็ต้องรับเรื่องครับ
ครับ
รับเรื่องก็คือเราก็ต้องสอบข้อเท็จจริงในเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับมันก็จะมีแบบฟอร์มที่เราสามารถที่จะกรอกให้นะครับว่าเหตุที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่พบยังไงพบได้อย่างไรมีภาพถ่ายมีหลักฐานอะไรไหมนะฮะซึ่งพอมันมีตรงนั้นแล้วเนี่ยก็ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องตามระเบียบต่อไปนั่นก็คือ
ครับ อืม ครับ ครับ
เอ่อ เข้าไปในระบบแล้วก็แจ้งเข้าไปให้ผู้อำนวยการศูนย์ก็คือท่านอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนในในกรณีที่เป็นกรุงเทพมหานครนะครับทราบเพื่อจะพิจารณาต่อไป
อืม ครับ ครับ
นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยอัยการเวรเองเนี่ยก็มักจะจะต้องทำการแสวงหาข้อเท็จจริง
ครับ
นะครับแสวงหาข้อเท็จจริงหมายถึงว่าหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติม
ครับ
ว่าเหตุเกิดได้อย่างไรมีใครเป็นพยานบ้างนะฮะมี
อืมครับ
หลักฐานอะไรบ้างนะครับและจะต้องพิจารณาต่อไป
ครับ
นะครับว่าจะดำเนินการอย่างไร
อืม ครับ
นะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าเป็นการรับเรื่องเป็นร้องทุกข์กล่าวโทษเลยเนี่ย
ครับ
มันจะต่างกันไปนิดนึงเพราะว่าถ้าเป็นการเข้ามาร้องทุกข์กล่าวโทษเลยเนี่ยพนักงานอัยการเวรเองอาจจะต้องดำเนินการส่งเรื่องให้ผู้อำนวยการศูนย์สำนักงานการสอบสวนก็คือท่านอธิบดีอัยการนะฮะ
ครับ
พิจารณาว่าจะทำการสอบสวนเลยหรือไม่
อื
นะครับมันก็จะเป็นจุดที่ต่างกันนิดนึง
ม อืม
นะครับแต่โดยปกติวิธีการทำของเราก็คือเราจะรับแจ้งเหตุไว้ก่อน
ครับ
นะครับเราจะขอเป็นรับแจ้งเหตุไว้ก่อนเพื่อที่จะมีระยะเวลาในการแสวงหาข้อเท็จจริง ครับซึ่งพอเป็นการแสวงหาข้อเท็จจริงส่วนใหญ่ก็จะเป็นพนักงานอัยการที่สำนักงานการสอบสวนนี่แหละเป็นคนที่จะไปดำเนินการแสวงหาข้อเท็จจริงนะครับ
อืม ครับ อืม
ในส่วนของกระบวนการเนี่ยมันยังมีอีกนิดนึงที่เราจะต้องเข้าใจก่อนนะฮะว่า
ครับ
ในเรื่องของการทำการสอบสวนนะครับ
ครับ
ทำการสอบสวนนะไม่ใช่เรื่องของการแสวงหาข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นการตั้งเรื่องสอบสวน
ครับ
เสมือนหนึ่งเราอ่ะคือพนักงานสอบสวน
ครับ
นะครับคล้ายๆจะเป็นเจ้าพนักงานตำรวจ
ครับ
หรือว่าเป็นเจ้าพนักงานกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ครับ
นะครับอันนี้คือเราเราเราเองเนี่ยมีอำนาจสอบสวน
ครับ
นะครับถ้าสมมุติว่าเราจะดำเนินการทำการสอบสวนนะฮะมันจะมีอยู่สองแบบคือทางอัยการสอบสวนเองตั้งแต่ต้นนะครับ
อาครับ
เป็นพนักงานสอบสวนเองตั้งแต่ต้นเลยครับเดินเข้าไปหาพยานหลักฐานครับเสื้อเกราะไม่มีเข้าไปโดนยิงอะไรเงี้ยก็คือไปเองทำเองนะครับอันนี้เป็นลักษณะเหมือนเราเก็บพยานหลักฐานเองนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ <chuckles> ครับ ครับ อืม ครับ อืม
อีกกรณีหนึ่งเลยเนี่ยคือ ทาง ผู้เสียหายหรือผู้เข้าไปแจ้งความร้องทุกข์เขาอาจจะไม่ได้มาที่ศูนย์นะครับเขาอาจจะไม่ได้มาที่เราเขาอาจจะไปแจ้งที่ตำรวจนะครับอาจจะเป็นสถานีตำรวจนครบาลหรือสถานีตำรวจภูธรตามที่ต่างๆหรือเขาอาจจะไปแจ้งที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
อา ครับ ครับ
นะฮะหรือเขาอาจจะไปแจ้งที่กรมการปกครอง
อืมครับ ครับ
นะครับถ้าเป็นกรณีที่เขาไปแจ้งที่อื่นแล้วทางหน่วยงานอื่นเนี่ยเขาเป็นคนเริ่มการสอบสวน
ครับ
นะครับตัวพระราชบัญญัติเนี่ย พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและกระทำให้บุคคลสูญหายเนี่ยนะฮะเขากำหนดให้หน่วยงานเหล่านั้นเนี่ยมีหน้าที่ครับที่จะต้องแจ้งให้
สูญหายครับ
สำนักงานอัยการสูงสุดทราบนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้พนักงานอัยการเนี่ยเข้าไปตรวจสอบกำกับการสอบสวน
ครับ อ
นะฮะเหืตุผลที่ให้เราเข้าไปตรวจสอบกำกับการสอบสวนเพราะอะไรฮะก็คือว่า
ม
เพื่อให้การสอบสวนนั้นนะมันสมบูรณ์
ครับ
รวบรวมพยานหลักฐานได้ถูกต้องสมบูรณ์
ครับ
นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยบางทีมันก็เป็นการถ่วงดุลอำนาจ
อ๋อครับ
ในลักษณะหนึ่งสมมุติว่าผู้กระทำความผิดเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานตำรวจ
ครับ ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าคนสอบสวนเป็น สถานีตำรวจนครบาล
อา
พอนึกออกไหมฮะมันก็จะ
ครับครับ ครับ
มันก็จะนิดหนึ่งดังนั้นแล้วเนี่ยการที่มีบุคคลที่เข้าไปมีเป็นคนกลางด้วยในลักษณะหนึ่งเนี่ยเข้าไปตรวจสอบกำกับเนี่ยมันก็จะ
ครับ เหมือนเป็นคนกลาง ครับ
เขาเรียกว่า เป็นธรรม
ครับ
นะฮะเที่ยงตรงที่เป็นธรรมนะครับแล้วก็โปร่งใส
ครับ ครับ
นะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้พยานหลักฐานเนี่ยมันครบถ้วนสมบูรณ์มากขึ้นนะครับพอทำการสอบสวนเสร็จเนี่ยมันก็จะมีการส่งไปตามลำดับโดยปกติก็คือส่งไปที่สำนักงานอัยการคดีปราบปรามทุจริต
อืม อ๋อ
นะครับ
ครับ อืม อย่างนี้นี่คือคือขั้นตอนกระบวนการในเบื้องต้นใช่ไหมครับที่ต้องดู
ถูกต้องฮะ ใช่ครับมันเป็นถูกต้องครับที่ที่เราต้องพิจารณา
อ๋อครับ
กระบวนการทั้งหมดก่อน
ครับ
เสร็จแล้วเราจะรู้ว่าเราอ่ะอยู่ตรงไหนของกระบวนการ
อืมครับ
นะครับแล้วถ้าเราอยู่ตรงไหนของกระบวนการเนี่ยมันก็มีระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับมันก็จะมีระเบียบคณะกรรมการนะครับให้เราพิจารณาดำเนินการตามระเบียบนะฮะตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ที่พี่แชมป์เล่ามาทั้งหมดเนี่ยผมก็เชื่อว่าอัยการที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่อยู่ในกรุงเทพเองก็ตามนะครับที่ต้องได้มาทำสำนวนนี้แล้วก็อย่างที่พี่แชมป์พูดในเมื่อกี้ว่า สำนวนเนี้ยมัน จะมี จำนวนมากขึ้นมีปริมาณมากขึ้นอย่างเงี้ยครับก็ คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับอัยการ ที่จะต้องทำในสำนวนในประเภทนี้แน่นอนครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับอยากให้พี่แชมป์ฝาก ทริคเล็กๆน้อยๆหรือข้อคิดอะไรถึงพนักงานอัยการที่จะต้องทำสำนวนการสอบสวนในประเภทนี้
อืม ครับจริงๆแล้วอัยการกับการสอบสวนนะฮะมันเป็นเรื่องใหม่
ครับ
นะครับแต่ว่าเราเริ่มปฏิเสธไม่ได้ นั่นหมายความว่า เออมันเป็นหน้าที่แล้วล่ะ
ครับ
ครับกฎหมายกำหนดหน้าที่ให้เรานะฮะแล้วก็อย่าอย่าไปตกใจนะครับคือมันเหมือนเรารับสำนวนที่เราไม่เคยร่างฟ้องอ่ะแล้วเราก็จะตกใจใช่ไหมอันนี้ก็คล้ายๆกันนะผมเองอยู่สำนักงานการสอบสวนเองก็ยังบางทีก็ยังมีตกใจบ้าง
อ่าครับ ครับ ครับ
ครับเพราะว่าบางทีเรื่องมันค่อนข้างใหญ่
อืม
นะครับแล้วก็มันมีกล้องมันมีคนสนใจเยอะนะครับเราก็ต้องระมัดระวังนะฮะทีนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าจะให้แนะนำเนี่ยก็มันมีระเบียบมันมีกฎหมายชัดเจนนะครับถ้านึกอะไรไม่ออกมองระเบียบก่อนนะฮะว่าเขาให้เราทำอะไรบ้างนะครับ
ครับ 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 ครับ
เบื้องต้นเลยง่ายๆเนี่ยอย่างที่พูดไปในในช่วงต้นนะครับพอ หน้าที่หลักง่ายๆเลยก็คือตรวจสอบการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่รัฐใช่ไหมฮะเราก็ดูก่อนฮะว่าเอกสารข้อมูลครบไหมนะครับภาพถ่ายเป็นยังไงมีอะไรต้องสงสัยหรือเปล่า
ครับ ครับ อ่า ครับ
ถ้าเกิดสงสัยปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์เป็นหน้าที่ของเราแหละที่เราจะ
อืม
แสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมถ้าพบว่ามันมีกรณีที่จะต้องทำการสอบสวนก็ดำเนินการเสนอไปตามลำดับชั้นนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องทำการสอบสวนจริงๆเนี่ย
ครับ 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 อืม ครับ
สำนักงานการสอบสวนเองเนี่ยก็มีแบบฟอร์มต่างๆให้ท่านใช้
อ่า ครับ
นะครับที่จะแบบจะรวบรวมพยานหลักฐานคิดว่าตัวเองเป็นพนักงานตำรวจก็ได้
อืม ครับ
นะจะรวบรวมพยานหลักฐานยังไงจะเก็บข้อมูลยังไงจะไปหาแผนที่ยังไงอะไรเงี้ยมีให้กรอกทั้งหมดนะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ถ้าเกิดว่าทำสำนวนเสร็จเนี่ยมันก็จะเป็นการส่งต่อนะฮะส่งต่อให้อัยการคดีทุจริต
ครับ
ตามภาคหรือในส่วนกลางก็ในส่วนกลางนะครับเพื่อที่จะดำเนินการต่อไปนะครับเพื่อที่จะส่งศาลทุจริตนะครับ
อืม ครับ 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 ครับอืมก็คือทางสำนักงานสอบสวนเนี่ยได้มี ตัวช่วยให้กับทางพนักงานอัยการทุกคนอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับอืมครับ
ครับ ถูกต้องฮะอยู่ในเว็บไซต์นะครับของสำนักงานการสอบสวนนะครับสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็สามารถใช้ได้แต่ถ้าสมมุติว่า
ครับ
คิดอะไรไม่ออกโทรหาศูนย์ป้องกันและปราบปรามการทรมาน
อ่าครับ
และการกระทำให้บุคคลสูญหายกรุงเทพมหานครนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยตอบปัญหาแต่ถ้าเจ้าหน้าที่ยังไปต่อไม่ได้ก็จะมีพนักงานอัยการคอยช่วยเหลือนะครับว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรนะ
ครับ อืม ครับอืมก็คิดว่าข้อมูลที่พี่แชมป์ให้มาแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพนักงานอัยการทุกทุกท่านแน่นอนที่จะต้องทำสำนวนการสอบสวนในนี้นะครับก็ในวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่แชมป์มากๆเลยครับที่เสียสละเวลาแล้วก็มาให้ความรู้ให้ข้อคิดกับทุกทุกคนในวันนี้ครับขอบคุณพี่แชมป์มากครับ
ครับ ครับยินดีมากครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ ครับ